สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ามาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้ยายลิ้นกะ <laughs> มีแนวมาอวดมาอ้างพี่น้องคือเก่าล่ะพร้อมกับอ่าเรื่องเล่าสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้สิมาอัปเดตอีหยังให้ฟังว่าติ ก่อนอื่นก็สิไปอัปเดตยายลิ้นก็สิอ้างอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ <laughs> ซื้อมาเทิงค่าส่งเทิงค่าของเบิดเงิน สองพัน กว่าบาทหน่อยๆเนาะค่ะเนาะประมาณสี่สิบเก้าปอนด์พี่น้องคะยายลินอยากกินผักแวนมาอยู่ประเทศอังกฤษบ่ค่อยได้กินผักแวนงามๆแบบนี้เด้อพี่น้องนอกจากว่าไปบ้านเฮา นอกจากว่าไปบ้านเฮาแล้วไปทงไฮ่ทงนาเฮาจังสิได้กินเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเอามาขายก็งามดี คือจังเอามาจากทงนาใหม่ๆอยู่ค่ะ บักกอกว่าจะตำส้มเนาะค่ะเนาะตำส้มตำเจียว อ่านี่ล่ะค่ะอันนี้ก็เม็ดกระถิน อันนี้ก็ยานางสดๆยายลิ้นสิมายองแล้วก็เอาใส่ช่องแข็งไว้ถ้าแกงค่ะพี่น้องค่ะชะอมเนาะค่ะนะค่ะมื้อนี้ยายลิ้นก็มีโอกาสมานั่งเว้าจ่อยๆกับพี่กับน้องอันยายลิ้นไปหาหมอหัวกะมาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ฮอดเวลาที่ <laughs> สิได้คืนเขาและละเออใส่สุขภาพร่างกายสังขารนี่หาเงินหาทองมาหลายสิบปีแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะมีแต่หากับหาพี่น้องหาแล้วก็บ่ได้ดูแลเจ้าของให้ดีเท่าที่ควรเนาะค่ะเนาะห่วงครอบครัวห่วงลูกห่วงเต้าห่วงพี่ห่วงน้องห่วงสุผู้สุคนพ่อแม่ย่านบ่ได้กินได้อยากหาหัวซักหัวขวม อ่าสำหรับเพื่อนๆมาดามทุกๆท่านลุงป้าเอาอาสุผู้สุคนที่อ่าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะลืมดูแลเจ้าของไปผู้ใดที่ลืมดูแลเจ้าของอยู่ก็หันกลับมาเบิ่งเจ้าของเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ยายลินก็ อ่าได้ไปพบหมอ specialist ค่ะพี่น้องค่ะเจ้านายยายลินขับรถมาหับเอาอยู่หน้าบ้านพาไปเป็นหยังเจ้านายคือจังไปนำว่าเตี้ย อ่าเพื่อว่ายายลินบ่เข้าใจอีหยังเล่าก็สิได้อธิบายให้ฟังนั่นน่ะพี่น้องคะมื้อนี้ไป ค่อนข้างสิซีเรียสแหน่จักหน่อยซึ่งอ่า หมอบอกว่ายายลินเป็นเบาหวานพี่น้องซึ่ง อาหารการกินที่ยายลินกินก็กินอาหารบ้านเฮาทั่วไปเนาะค่ะเนาะค่ะตอนนี้ที่ยายลินจะต้องฝึกฝึกใหม่ปฏิบัติใหม่ก็คือ อ่าบ่กินขนมหวานซึ่งความเป็นจริงแล้วยายลินบ่ค่อย มักกินขนมหวานพี่น้องบ่กินเค้กบ่กินช็อกโกแลตบ่กินขนมหวานๆแนวมื้อนี้ค่ะแล้วเพิ่นก็ บอกว่าดื่มอีหยังแน่ถามดื่มอีหยังแน่ยายลินก็บอกว่าดื่มน้ำส้มน้ำส้มน้ำผลไม้ซึ่งต่อไปนี้ยายลินก็สิบ่ดื่มแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งเรื่องข้าวยายลินก็ต้องลดลงจากข้าวขาวกลายมาเป็นข้าวกล้องเนาะค่ะเนาะยายลินต้องหันมากินข้าวกล้องเพื่อดูแลสุขภาพเพื่อลดน้ำตาลในเลือดปัจจุบันนี่ยายลินต้องเที่ยวไปเจาะเลือดจนว่าแขนข้างนี่เขียวหมดแล้วพี่น้องจำจำเมิดเพราะว่ายายลินก็บ่รู้ว่ายายลินป่วยเนาะค่ะเนาะป่วยข้างในค่ะ บาดนี้ ตับยายลินก็บ่ดีเด้อพี่น้องตับก็เป็น <laughs> นี่ล่ะค่ะคือสภาพร่างกายของเฮาที่มีตั้งแต่ใส่สังขารนี่ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะแล้วก็อาหารต่างๆที่เฮากินลงไปเฮาคิดว่าหลายๆอย่างให้ประโยชน์กับร่างกายของเฮาแต่บางอย่างมันมันมากประโยชน์เกินไปซึ่งเข้าไปสะสมในร่างกายของเฮาแล้วนำออกไปใส่พลังงานบ่เบิดมันก็เลยเป็นโทษกับร่างกายของเฮาเนาะค่ะเนาะ ยายลินกินกาแฟก็กินมื้อละแก้วยามมื้อเช้าน้ำตาลส่วนส่วนซ่าหนึ่งครีมเทียมสามสามช้อนเนาะค่ะเนาะสามช้อนโต๊ะก็ค่อนข้างจะเป็นคนกินเข้มข้นแน่จักหน่อยหมอบอกว่าตัวนี้ก็มีส่วนคือกันดังนั้นแล้วยายลินจิต้องหันมากินกาแฟดำค่ะพี่น้องคะขนมหวานอีหยังก็แล้วแต่งดส่วนผักมีสี่ใบนี่ก็ต้องเลือกกินอ่าผักใบเขียวผักที่มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะค่ะ อ่ายายลินมีน้ำตาลในเลือดสูงค่ะพี่น้องคะค่ะซึ่งเรื่องดื่มแอลกอฮอล์หมอก็ถามเนาะยายลินก็บอกว่าลืมดื่มไวน์แดง เทื่อละแก้วสองแก้วแต่ว่าบ่ได้ดื่มซุมื้อค่ะ อ่าเพิ่นก็บอกว่ามันปกติอยู่ได้เพราะว่าคนอยู่ประเทศอังกฤษเพิ่นแฮ่งดื่มมื้อละขวดก็บ่เป็นอีหยังแล้วเรื่องออกกำลังกายยายลินก็ออกกำลังกายอยู่ประจำพี่น้องจ๋าซึ่งสิ่งเหล่านี้มันบ่ควรที่สิเกิดขึ้นกับอ่ากับยายลินณอายุตอนนี้ซึ่งหมอก็เว้าว่า ได้รับ อ่าตรงเนี่ย ในอายุที่ยังหน่อยโพดปกติคนที่เป็นอันนี้ก็คือห้าสิบอัพขึ้นไปพุ่นละว่าซั่นว่า อ่าเพิ่นก็ถามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ยายลินเป็นเบาหวานพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลยว่าอาจสิมาจากอ่า อ่าถ่ายถ่ายเทมาจาก family นะคะพี่น้องค่ะยายลินก็สิต้องระวังพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วภายในสามเดือนเนี่ยยายลินจะต้อง จำกัดทางด้านอาหารการกินทุกๆอย่างดื่มนี่เลิกดื่มไปเลยบ่ว่าสิดื่มน้ำส้มน้ำหวานอีหยังก็สร้างเลิกไปเลยค่ะก็สิดื่มน้ำแล้วก็ไดเอทโคกันดื่มได้อยู่ค่ะพี่น้องคะค่ะภายในสามเดือนเนี่ยเพิ่นก็สินัดอีกเที่ยนึง ว่าสิมีความเปลี่ยนแปลงไปทางใดแน่ หลังจากนั้นเพิ่นจั่งค่อยสิสั่งยาหรือว่าสิรักษาด้วยยาเนาะค่ะเนาะตอนนี้เพิ่นสิบ่ทันได้ให้ยา ซึ่งมื้อนี้ยายลินไปพบหมอเบาหวาน โดยเฉพาะมื้ออื่นยายลินสิต้องไปพบหมอเกี่ยวกับตับพี่น้อง ตับยายลินก็เป็นคือกัน ซึ่งมันจะมีผลกระทบใส่กันไปหมดพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ดูแลเจ้าของตอนนี้ยายลินก็คือสิสายแท้ๆล่ะพี่น้อง หมอบอกว่าโชคดีที่เพิ่นตรวจพ้ออ่าเป็นแรกๆเริ่มๆก็ยังพออ่ามีทางอ่าดูแลมีทางรักษาได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าคันบ่แม่นได้ตรวจสุขภาพประจำปีในปีนี้ก็คือสิแล้วห่าล่ะพี่น้องคะคือสิบ่เห็นอิหยังดอกเพราะว่ายายลินมาอยู่ประเทศอังกฤษนี่ยายลินก็เฮ็ดแต่งานแล้วช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่กับอดีตสามีบ่เคยได้ตรวจสุขภาพบ่เคยได้รับรู้อิหยังทั้งสิ้น อันนี้ยายลินบ่ได้โทษอดีตสามีนะคะ แต่ว่าจะด้วยที่เราไม่รู้หรือเราไม่ได้ใส่ใจตัวเองเท่าที่ควร ผู้อดีตสามีเขาก็เฮ็ดแต่เวียกเขาเขาก็ไปพ่อเขาก็สิไปโทษเขาก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะถ้ายายลินรู้ว่าอ่าต้องตรวจสุขภาพทุกปีทุกปีเอ่อก็คือสิบ่เป็นจั่งซี้แต่ว่าเรากลับไปแก้ไขเหตุการณ์เหล่านั้นแก้ไขอดีตบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เว้าสู่ฟังซื่อๆดอกค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับปัจจุบันยายลินก็สิต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวใหม่อ่าแก้ไขเรื่องการกินการอยากการใช้ชีวิตต่างๆใหม่เนาะค่ะเนาะส่วนเรื่องออกกำลังกายนั่นยายลินก็ถีบจักรยานไปเฮ็ดงานแล้วงานของยายลินน่ะมันต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่หกโมงแลงเอ้ยหกโมงเช้าฮอดบ่ายสองบ่ายสามก็ซั่วที่ถีบจักรยานกลับบ้าน ซึ่งหมอก็บอกว่ามันก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีอยู่แล้ว เพิ่นบอกยายลินว่าอย่าหักโหมเด้อการออกกำลังกาย เพราะว่าสิ่งที่คุณเฮ็ดอยู่นี่มันก็ดีอยู่แล้ว เปรียบเทียบกับคนอังกฤษบางคนเพิ่นบ่ออกกำลังกายเลย เพิ่นปล่อยให้เจ้าของอ้วน ปล่อยให้เจ้าของอ่าเป็นโรคนั่นโรคนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ดูแลเจ้าของแต่จั่งเจ้านี่เจ้าออกกำลังกายอยู่แล้ว ถ้าเจ้าสิออกเพิ่มก็ให้ออกนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเอาเด้ออย่าหักโหมเพราะว่าถ้าน้ำหนักเจ้าลดฮวบลงนี่ก็สิเป็นผลเสียกับเจ้าอีกค่ะ หมอก็บอกว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าไปตำอิดตำกอ ยายลินก็ใจบ่ดีแล้วจักว่าอาการเจ้าของสิหนักส่ำใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในตลอดระยะสองสามปีมานี่ยายลินรู้สึกผิดปกติตัวเองค่ะ พี่น้องจ๋าบ่ว่าพี่น้องสิอยู่แห่งหนตำบลใดอยู่อ่าในซีกโลกใดสิหนาวปานใดสิยากปานใดก็อย่าถิ่มการดูแลสุขภาพเจ้าของหรือตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ถ้าว่าเป็นอีหยังขึ้นเฮาก็สิได้รักษาแก้ไขได้ทันท่วงทีจั่งยายลินนี่ยายลินผิดสังเกตเจ้าของมาสองสามปีเด้อพี่น้องยายลินเป็นลมอยู่หม้องเฮ็ดงานบ่อยแล้วก็ อ่าอาการป่วยที่ยายลินลาป่วยบ่อยๆเจ้านายเลยสงสัยเจ้านายก็เลยเอิ้นเขาไปพบฝ่ายบุคคลเรื่องลาป่วยยายลินนี่ล่ะยายลินก็เลยได้เว้าให้เพิ่นฟังว่ามันเป็นจั่งซี้จั่งซี้อาการจั่งซี้เจ้านายอ่าหม้องเฮ็ดงานยายลินเลาก็เลยจองหมอให้อ่าเขียนอีเมลหาหมอให้พี่น้องซุกซุกเรื่องเล่ายายลินเข้าไปแต่ว่าหมอก็บ่ได้ติดต่อกลับมาเหมือนที่คลิปที่ผ่านๆมายายลินเว้าให้พี่น้องฟังนั่นล่ะซั่วหมอสิติดต่อกลับมาหาเฮาน่ะอ่ามันโดนบางคนจองก็ได้อ่าเจอหมออยู่อีกตั้งหลายเดือนซั่วสิได้เจอบางคนข้ามเป็นปีค่ะพี่น้องคะขึ้นอยู่กับว่าอาการหรือว่าอิหยังนี่ถ้าเพิ่นบ่ตรวจเลือดเจออ่าน้ำตาลในเลือดสูงอ่าเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นไขมันพอกตับอีหยังนี่ยายลินก็สิบ่ได้รับการติดต่อจากหมอง่ายเด้พี่น้องค่ะเผอิญว่าไปตรวจเลือดแล้วมันผิดปกติค่ะพี่น้องค่ะยายลินก็เลยได้รับการติดต่อจากหมอทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่เข้ามาไวสิ่งเหล่านี้เพิ่นสิโทรมาบุกเฮาเลยเด้อพี่น้องมามาบอกเฮาว่าเธอมาหาหมออยู่หม้องหั้นหม้องนี้มื้อนั้นมื้อนี้เวลาเท่านั้นเท่านี้เด้อเพิ่นสิจองเฮาเอง book เฮาเองเลยเด้อพี่น้องซึ่งถึงแม้ว่าสิมีความล่าช้าแต่ว่าในความล่าช้าถ้าเขาตรวจพ้ออีหยังผิดสังเกตในร่างกายของเฮาเนี่ยเขาสิดำเนินการให้เฮาไวๆพี่น้องก็ถือว่าเป็นความโชคดีอยู่อยู่ดอกพี่น้องจ้าก็บ่ได้ถึงกับว่าแย่ไปซะทุกอย่างก็บ่ได้ว่าดีเลิศไปเสียทุกอย่างค่ะพี่น้องคะก็ยังพอได้อุ่นใจอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินก็เอามาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังยายลินป่วย <laughs> หมอว่าป่วยจั่งใดหน้าตาก็สดใสแถวซั่น <laughs> อันก็คนมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะแม่นเพิ่นบอกว่าสิตายมื้อนี้มื้ออื่นยายลินก็สิได้นั่งหัวแห่ๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องซุมื้อนี้ใช้ชีวิตยอมรับกับชีวิตค่ะว่าว่าสิเกิดอิหยังขึ้นยายลินพร้อมพร้อมที่สิสู้แต่ถ้าสู้ต่อไปบ่ไหวก็พร้อมที่สิปล่อยวางแล้วก็สิจากไปแบบบ่มีอิหยังให้ห่วงให้หาล่ะพี่น้องแต่ว่าณตอนนี้ก็ขอบคุณร่างกายสังขารนี้ที่ให้ยายลินได้พึ่งพาอาศัยทำมาหากินอ่าสร้างเนื้อสร้างโตเลี้ยงบิดามารดาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอ่าก่อร่างสร้างโตให้เจ้าของจนมาฮอดอายุครึ่งคนแล้วเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณร่างกายนี่หลายหลายค่ะยายลินก็สิพยายามดูแลสังขารนี่ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่สิดีได้เนาะค่ะเนาะถ้าถึงเวลาต้องละไปก็ต้องไปกันทุกคนค่ะพี่น้องคะขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมีอีหยังดีๆล่อพี่ล่อน้องคือเก่าคลิปนี้ยายลินจะจวดลาไปอีกแล้วค่ะพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเอาพริกไปตำส้มบ่ <laughs>